你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗我是欣欣老师今天我们要一起来学习中文วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ复习第一到第二课อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปบทที่หนึ่งถึงสองใช่ไหมคะ ตอนนี้ก่อนที่เรียนบทใหม่ เรามาทบทวนบทเก่าก่อนนะคะเด็กๆ เรามาทบทวนบทที่หนึ่งถึงสองก่อนนะคะอืม你好โอเค อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนการทักทาย你好你好โอเค ตอนนี้เด็กๆมาอ่านพร้อมๆ老师นะคะ你你你好好好老师老师老师再见再见再见โอเค เรามาฝึกสนทนานะคะ ทบทวนฝึกสนทนานะคะเด็กๆอืม你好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 คือสวัสดี你好你好真棒โอเค อ่านตาม老师นะ你好你好老师好老师好老师好真棒再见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 เก่งมาก โอเค เรามาทบทวนขอบคุณนะคะ谢谢谢谢ขอบคุณนะ อ่านตาม老师พร้อมๆกัน谢谢谢谢谢谢不客气不客气不客气对不起对不起对不起没关系没关系没关系เก่งมาก งั้นเรามาฝึกพูดกันนะคะ说一说เด็กๆอ่านตามพร้อมๆ老师นะคะ อ่านตาม老师ค่ะ谢谢谢谢谢谢คือขอบคุณอืม谢谢谢谢แปลว่าขอบคุณนะคะเด็กๆ谢谢不客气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 แปลว่าไม่ต้องเกรงใจเออถ้าคนหนึ่งพูดว่าขอบคุณ แล้วคนหนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจเออเรามาอ่านอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ谢谢不客气不客气เก่งมาก งั้นเรามาเรียนขอโทษกับไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ อ่านตามเราช่วยรอบนึง对不起对不起对不起没关系没关系没关系对不起对不起ขอโทษอืม对不起对不起没关系没关系没关系真棒โอเค งั้นเรามาเลี่ยนอีเล่นนะคะ เรามาฝึกนะคะเลี่ยนอีเลี่ยนโอเค เด็กๆ เรามาดูอันนี้นะคะ อืม เรามาดูอันนี้ อืม คือรูปนี้คือเขายองเส้นให้แล้ว เขายองเส้นให้แล้ว เขาคือ谢谢你谢谢你ใช่ไหมเขายองให้แล้ว งั้นเรามาดูรูปที่สอง รูปที่สองคือพอรูปที่หนึ่งพูดว่าขอบคุณ ขอบคุณใช่ไหม รูปที่สองก็บอกไม่ไม่ต้องเกรงใจเออไม่ต้องเกรงใจ งั้นก็คือ不客气不客气จะยองเส้นมาที่นี่นะ不客气งั้นเรามาดูรูปที่สามรูปที่สามเหมือนคือยกปนถึงหัวเขาใช่ไหม เขาจะพูดว่าขอโทษใช่ไหม ขอโทษภาษาจีนก็คือ对不起对不起对不起อืม แล้วเขาพูดว่าขอโทษแล้วคุณอีกคนนึงก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไร อ่า ไม่เป็นไร没关系没关系没关系ตอนนี้เด็กๆเข้าใจยัง ขอบคุณ ไม่ต้องเกรงใจ ขอโทษ ไม่เป็นไร อืม สี่คำนะคะเด็กๆ งั้นตอนนี้ตามเราช่วยรอบนึงนะคะ ขอบคุณคือ谢谢谢谢ไม่ต้องเกรงใจคือ没没关系没关系อ่างั้นขอโทษ ขอโทษ对不起对不起นะไม่เป็นไร没关系没关系อ๋อเออเออเราเราเอาเอาอีกรอบหนึ่งนะเหมือนเราชื่อเมื่อกี้พูดซ้ำกันเอาอีกทีค่ะ谢谢谢谢谢谢คือขอบคุณนะคะเราเออเด็กๆมาตามเราชื่อรอบหนึ่งนะขอบคุณขอบคุณคือ谢谢谢谢แล้วก็ไม่ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ不客气不客气งั้นขอโทษขอโทษคือ对不起对不起งั้นไม่เป็นไร没关系没关系โอเคงั้นตอนนี้เราจะพูดว่าขอบคุณกับเราจะพูดขอบคุณนะเด็กๆตอบเราชื่อนะคะ谢谢谢谢เก่งมากคิดว่าเด็กๆตอบถูกเลยนะคะโอเคงั้นต่อไปเราจะพูดว่า对不起对不起อ่าเด็กๆตอบถูกแล้วเก่งมากเลย真棒โอเคงั้นบทที่หนึ่งกับบทที่สองก็ทบทวนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆตอนนี้เราเริ่มบทที่สามเลยนะคะบทที่สามบทที่สาม你好吗你好吗คือคุณสบายดีไหม你好吗โอเคเรามาฝึกพูดกันนะคะ说一说เด็กๆมาอ่านพร้อมๆเหล่าชื่อนะคะสวัสดีสวัสดีคือ你好你好你好แล้วก็สวัสดีคุณครู老师你好老师你好老师你好เก่งมากอ่านตาม老师นะเด็กๆเขาพูดว่าคุณสบายดีไหมอ่านภาษาจีนตาม老师นะ你好吗你好吗你好吗อ่าฉันสบายดีขอบคุณอ่านตาม老师นะ我很好谢谢我很好谢谢我很好谢谢เก่งมากอ่านตาม老师รอบหนึ่งนะ你好吗我很好谢谢真棒复习งั้นอ่านตาม老师นะเด็กๆอ่านตาม老师老师คุณครูคุณครูนะคะ老师老师สวัสดี你好你好ขอบคุณ谢谢谢谢ลาก่อน再见再见再见โอเค งั้นเรามาดูบทที่สี่นะคะ บทที่สี่คือลำดับการเขียนพื้นฐานของการเขียนอักษรจีนอ่าเด็กๆตอนนี้เอาสมุดออกมาหรือว่ากระดาษก็ได้นะคะ เอาดินสอออกมาด้วย เรามาฝึกเขียนการขีดของภาษาจีนนะคะเด็กๆอืมเด็กๆเอาสมุดหรือว่ากระดาษออกมา เอาดินสอออกมาด้วยนะคะ โอเค เด็กๆ อันนี้เหมือนคืออันนี้คือเหมือนน้ำเหมือนฝนตกลงมาจุดจุดน้ำใช่ไหมคะ จุดจุดน้ำจุดจุดน้ำอันเนี้ยก็คือเตียนเตียนอันนี้เขียนแบบนี้นะคะ จุดหนึ่งจุดหนึ่งคือภาษาจุดหนึ่งจุดหนึ่งภาษาจีนอ่านว่าเตียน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 อันนี้คือเตียนเตียนเตียนนะคะ ภาษาจีนอ่านว่าเตียนเตียนเก่งมาก เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ต่อมาเด็กๆเรามาดูอันนี้อีกอันหนึ่งนะ อันนี้เรียกว่าภาษาจีนเรียกว่าถีอ่าลงมาติ๊กขึ้นมาอืมถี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 อ่าติ๊กขึ้นมาเอออันนี้อ่านในภาษาจีนอ่านว่าถีขีดนี้อ่านว่าถีเก่งมากเลย เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ โอเค下课เด็กๆ วันนี้พวกเราเรียนถึงนี้นะคะ อย่าลืมดูวิดีโอเหล่าชื่อทบทวนนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ再见。